เด็กๆอย่างผมมันต้องมีขวัญใจเด็กๆไงครับ
คุณแจ๊คเรียกกันแจ๊สใจเดียว
จุดจัดใจเดียวนะครับแหมวันนี้พีเคมาเยอะนะ
5จันทิพย์ เอาละครับติดตามครับพีเครายที่4แก้วสำริดรายที่2นะครับพี่พิเชษ
มาดูครับเดี๋ยวได้บทสรุปวันนี้พีเคชก5ชกไปแล้ว3นะครับนี่เป็นคนที่4ครับเจ้าพันเอก เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เพิ่งจะคว้าชัยชนะไปวันนี้ก็แน่นอนนะครับเจ้าพันตรีครับ ก็มาลุ้นอยู่ข้างล่างเช่นกันครับ ลูกพ่อหลองลูกพ่อหลอง
พี่นนท์ก็มานะครับ
เอามาวันนี้มาเยอะ
พระจันทร์ฉายก็มานะครับเสียแขกยืนอยู่ด้านหลังครับ
เจ้าอวตารก็อยู่
อวตารสบายแล้วพี่เชษตอนนี้เป็นมือขวาไปแล้ว เสียแขกไปไหนเป็นมือขวาแล้วต้องมีอวตารไปด้วยทุกที่
ไม่ชกมวยแล้วเหรอ
ต่อยแต่ตอนนี้เป็นมือขวาก่อน
ติดตามชมนะครับนี่คือพันโทนะครับแฝดน้องพันเอกแชมป์มวยรอบม้าบินครั้งที่13ลีลาแข้งซ้ายครับ พันโท ลูกเสียแว่นตอนนี้สอบเสียผ่านแล้วนะครับเสียแว่นโคราช มาดูครับแจ็คเคนแจ็คสันมวยไทยของเรา เขาเรียกว่ากระดูกดีครับวัดชั้นนะครับมา ก็
โดนการขอแล้ว
มีแพ้คะแนนก้องฟ้ามานะครับแล้วก็แพ้น็อกยก3เลียงผาดาวเด่นมวยไทยล่าสุดนะครับแจ้งเกิดชนะเจ็คเก้นน็อกเอาท์โจโฉบูมเด็กเซียนที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับ
ก็มีโปรแกรมต่อยมวยรอบนั่นแหละทางด้านของเคนนะครับแต่ว่าตกรอบมาพี่พิเชษ
ครับ
ในขณะที่พันเอกได้ชิงนะครับ แล้วก็อันนี้ครับยอดเพชรเอกก็ได้ชิงนะครับ เคนก็ต่อยมวยรอบนี้แหละครับ เนี่ยครับหลุดรอบมาเจอกับทางด้านพันโทนะครับเพราะว่าชนะโจโฉมาครับ
มีฮีรันบนแผ่นดินด้วยนะครับศอกกลับเมื่อสักครู่นี้ ถ้าลักษณะของการฟาดเนี่ยก็จะเป็นพวกสันหมัดก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรขว้างจากนารายณ์ ถ้าศอกก็ฮีรันบนแผ่นดินขวาไปทีหนึ่งต้องระวังก้านคอนะครับเคน แข้งซ้ายจัดจ้านนะครับพันโทซ้ายอีกแล้วนี่ครับยกกาสูงไว้ เจ้าเคนนี่ก็ซ้อมมาหลายค่ายเลยนะครับ ตอนนี้มาหยุดอยู่ที่แก้วสำริดย่านตลิ่งชัน
นั่นแหละครับเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก็สอแสนรักนะครับมาจากใต้นะครับ เคนสอแสนรัก แล้วก็มาอยู่กับเสี่ยแจ็คนะครับ ที่ค่ายแจ็คสันมวยไทยแล้วก็ไปอยู่ทีซีมวยไทยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับมาอยู่ที่แก้วสำริดนะครับเสี่ยแจ็คฝากน้องเอ็มมาอยู่ที่ค่ายด้วยครับ โอ้ยเนี่ยครับจากนารายมุด อาวุธมันเร็วนะครับทางด้านของพันโทครับพี่พิเชษ
แข้งซ้ายจัดจ้านนะครับ วันนี้แม่ เคนเสริมอาวุธ มีท่ากลมวยมาใช้ด้วยนะครับมีทั้งที่ด้านบนแผ่นดินมีทั้งขว้างจากนาราย พยายามเดินต่อนะครับแต่การขวาไม่ตกนะครับวันนี้ดูว่าทีมงานแก้วสำริดเตรียมมาครับ รู้ว่าวันนี้ต้องมาเจอแข้งซ้ายฉกาจฉกรรจ์แน่ครับ ขวาต้องยกการสูงๆไว้
ช่วงท้ายๆนะครับเคนกระดูกดีอยู่แล้วครับเบอร์มวยนี่ต้องบอกว่าไม่ทำโอ้ยพันโทครับ หลากหลายจริงๆนะครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับมีทั้งเตะก้านคอมีทั้งแข้ง
ยกที่2ครับ
มาสนุกกันต่อนะครับ ฝ่ายแดงพันโทพีเคสัญชัย น้ำเงินครับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมครับจากสงขลา ที่บ้านก็ประสบอุทกภัยแล้วครับตอนนี้น้ำท่วมครับเจ้าเคนเอ้า ไม่เป็นไรครับ สู้ชีวิตกันต่อไปขยับเดินมายกนี้เดินเร็วขึ้น ยก แต่ว่าต้องระวังนะครับดูครับท่อนแขนขวายกกาดสูงตลอด เดี๋ยวเจอแน่ถ้ากาดตกโดนก้านคอแน่ครับเจ้าพันโทออกข้างนิดนึง วางขวาได้ทีนึง รุ่นพี่กระดูกดีครับเจ้าเคน เตอเท่านั้นที่ครองโลกครับขยับเดินต่อ
นี่ครับเกมชนของเคนแจ็คสันมวยไทย กระดูกแข็งโป๊กนะครับ มา เขาเรียกว่าถ้าเป็นไก่บ้านผมว่าไก่ถ่ายนะครับโอ้แข็งมากเลยเนี่ยครับเตะขวาไปทิ้ง สถิติการอุ้มไปของน้องเอ็มอานนท์จันติดนะครับแข่งค่าย เลี้ยงไก่ชนอยู่นะครับยังไม่มีแพ้นะครับมา ในส่วนของมวยครับไปดูครับแข้งขวาดอกนี้เคน
เขามี
เตะยัดเข้าไป
ยิมนี่ไงรุ่งมงคลฟาร์ม
ลูกมงคลฟาร์มใช่ครับ
อยู่แถวบางเลน โอ้ย วันนี้มาหลากหลายเลยครับ
ดูแทงซ้าย
ได้วิชาครูปุ๋ยมามีลูกอัปคัตแบบนี้
ใช่ พันเอกนี่ลีลาดีครับ เดี๋ยวครับตั้งศอก งัดเข้าไป ชั้นเชิงดีครับเตะขวาไปอีกที แม่ค่ายใหญ่นะครับพีเคแสนชัย ดูนะครับลุยถัวเลยเคน ตีขวาไปอีกทีหนึ่งตีให้รู้จัก อ้าวดันเข้าไป มาทรงไม่สวย แต่ว่าแฟนๆชอบ
ประเภทขาบูขาลุยครับเคน ต้องฝ่าพลังแข้งซ้ายเข้าไปให้ถึงตัวให้ได้นะครับเจ้าเคน อาวุธนำมีไหม พันโทเนี่ยขยับถึกสืบเท้าเข้าหาเลยครับไม่ถอยแล้ว ยิงมาซ้ายทีหนึ่ง แหมดูครับฝีไม้ลายมือเนี่ยพระการโอ้โห ถีบหงายท้องก้นจะเบ้าไปเลยต่อยท้องอีกเอ้า เคนโดนท้องเอ้า แม่ถีบทำท่าจะถีบน็อกอีกเปล่าครับเนี่ยครับโอ้ย ตอนนี้วิกฤตอีกแล้วครับโอ้โหเจ้าเคน โดนเข้าไปชุดใหญ่ๆเลยครับ
มาจากวิกฤตน้ำท่วมที่บ้านครับตอนนี้มาเจอ
วิกฤตบน
วิกฤต <laughs> บนเวทีนะครับน้ำลดต่อผุดครับโอ้โหแทงเข้าไปทันที ในช่วงของยกที่2ครับ ดู จังหวะเบียดเข้าไป ส่งแรงใจหน่อยครับมา เขาเรียกว่าพี่กุ้งกับพี่โจ๊กส่งแรงใจหน่อย ในช่วงท้ายเกมครับ
โดนกวาดล่างหงายท้องไปอีกทีโอ้ยโดนมัดเอา ต้องสู้ครับไม่สู้ก็ไม่มีประตูชนะอ้าวแตกหรือเปล่าครับชี้ให้เห็น อ้าวแตกจริงๆครับ
มวยไทยพลังใหม่ ติดตามชมในยกที่3ครับ
พันโทนี่เป็นพระเอกนะครับยกที่แล้ว มาดูครับเคน ต้องกลับมาสู่เกมแล้วครับเคน เข้าไม่ถึงตัวซะแล้วครับเคน คล้องไม่ได้ครับโดนงัดศอกอีกโอ้วันนี้พันโท เตรียมมาดีเหลือเกินดูครับบิดออกข้าง น้องมันไม่กลัวพี่ซะแล้วคุณเบกกี้อย่างนี้ ไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่แล้วครับเคนโดนทีบ โอ้ยแตกที่บริเวณโอ้ยแข้งเข่าซ้ายลูกนี้ ฉายเลยครับตอนนี้ ลุยต่อเคน
มาด้วยลีลานะครับของพันโทนะครับ
ยังไม่ท้อ
นี่ครับลูกถีบครับ
โอ้ย
แม่แก้ลูกถีบไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านของเคน ดูครับแข้งซ้าย ไม่ต้องพะวงครับดูจังหวะโดนอีกทีหนึ่ง ยิ่งโดนยิ่งเดินเข้าไปครับเคน แจ็คสันมวยไทย ซ้ายไปอีกทีครับพันโท แม่พอโตขึ้นนี่จัดจ้านเลยนะครับวันนี้ชกกันในน้ำหนักพิกัด110 ปอนด์นะครับ ดูน้ำหนักนะครับมาโตเร็วจริงๆ พันโทพีเค เป็นแฝดน้องของพันเอกนะครับ เอาดูครับแม่แข้งซ้าย ขยับออกไปครับ ตั้งไว้ก่อนครับ แพทย์สนามก่อน ก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับของพันโทพีเคแสนชัยนะครับ ชนะเช็คเกิลน็อกเอาท์ในยกที่3นะครับเหลือเวลา1นาที31วินาทีนะครับ ก็เป็นนักชก